สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ เสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ เสื้อที่พี่อ้อยบอกว่าเดี๋ยวพี่อ้อยจะต้องมีการต่อแขนนะคะ ต่อแขนต่อชายนะคะ เพราะว่าพี่สาวไม่ชอบเสื้อสั้นนะคะ ก็ชอบตัวยาวๆแขนที่ยาวหน่อยเนาะ ก็สมบูรณ์แล้วนะคะ เก็บคอเรียบร้อยนะคะ เก็บคอ ก็จับมาประมาณนี้ แล้วก็ชายนะคะ ก็ต่อชายลงมาอีก2แถวนะคะ จากเดิมจะอยู่ตรงนี้เนาะ ก็ต่อลงมา2แถวพร้อมกับเก็บชายตรงนี้นะคะ เสื้อต่อดอกเป็นอะไรที่ เขาไม่ใช่สีเดียวกันเนาะ เนื่องด้วยเขาไม่ใช่สีเดียวกัน มันก็เลยจะแบบ จะวุ่นวายหน่อย ก็คือมันจะต้องเป็นเกสรนะคะ แล้วก็เป็นกลีบ แล้วก็กลีบอีกทีนะคะ ตรงนี้จะทำทีละดอกนะคะ ทำทีละดอกแล้วก็นำมาต่อกันเนาะ ตัวนี้ข้างไม่มีข้างหน้าข้างหลังนะคะ จะใส่ได้ทั้งสองข้างเนาะ แล้วแต่ว่าเราจะหยิบมาเจอข้างไหนนะคะ เพราะว่าเป็นเสื้อประเภทนี้นะคะ คอปาดจะไม่มีข้างหน้าข้างหลังนะคะ ตรงนี้นะคะ ใต้แขนพี่อ้อยจะต่อในลักษณะนี้เนาะ จะต่อเป็นลักษณะนี้ เพราะว่าต้องการให้ลายคอโปร่งนะคะ ถ้าเราชิดบางทีแขนตรงช่วงแขนอาจจะแคบไปนิดนึงอะไรประมาณนี้นะคะ เราก็จะมาเพิ่มตรงนี้เนาะ เพราะว่าอยู่ใต้แขนอยู่แล้ว ส่วนเก็บชายก็พี่อ้อยก็จะเก็บในลักษณะนี้ เป็นโซ่แล้วก็เป็นตุ่ม แต่ถ้าเราต้องการเพิ่มความยาวนะคะ จะเก็บชายเพิ่มอีกสัก2แถวก็ได้เนาะ แต่พี่อ้อยต้องการแค่นี้นะคะ ก็เหมือนกับเราต่อขึ้นมาแค่1แถวนะคะ ชายเสื้อก็แบบเดียวกันนะคะ ก็จะเก็บแค่1แถวเหมือนกัน วันนี้พี่อ้อยใช้ซับในเป็นสีน้ำเงินเนาะ ข้างล่าง <laughs> ของไม้กันสั่น เพราะว่าหุ่นพี่อ้อยเป็นหุ่นตัวครึ่งตัวเนาะ ไม่ใช่หุ่นใหญ่ ไม่ใช่หุ่นยืน ถ้าเป็นหุ่นยืนนะคะ เราจะไม่ต้องเสริมอะไรเลยเนาะ ก็มา ทำคลิปสุดท้ายนะคะสำหรับเสื้อต่อดอก นะคะ สีนี้เนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบพี่อ้อยก็ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกันเนาะ แล้ว พี่อ้อยก็ฝากช่องหลานชายนะคะพี่อ้อยวางคลิปของหลานไว้ใต้ช่องนะคะ ตรง คอมเมนต์นะคะก็พี่อ้อยจะใส่คลิปหลานไว้ตรงนั้นนะคะ ก็เข้าไปเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ หนุ่มน้อยอยากทำช่องนะคะอยากมีช่องเป็นของตัวเองเนาะ ก็พี่อ้อยก็ขอฝากด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ